กับเหรียญพระอาจารย์จื่อนะครับ ครับ ในงาน ที่ระลึกนะครับ ปิดทองนะครับฝังลูกนิมิตนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม สังเกตเหรียญนี้นะครับทั้งหลังจะต้องมีเส้นสายฝนนะครับผม ชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ชัดหรือไม่มีก็ไม่ใช่ของแท้นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับเหรียญรุ่นใหม่ ที่ทำเป็น นะครับ ออกมาเยอะแยะนะครับ พิมพ์ กับขอบตัดนะครับ เส้นลายต่างๆนี่คมชัดนะครับ โดยเฉพาะเหรียญปั๊มนะครับ กับแต่สิ่งที่ยังทำดูไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนแท้ก็เส้นสายฝนและเส้นตัดอะไรต่างๆนี่ นะครับ นอกนั้นก็โอ้โหทำได้เนียนมากนะครับผม นะครับ วันนี้อาจจะดูไม่ สวยเท่าไหร่เพราะมือผมมันได้รับอุบัติเหตุนิดหน่อยเป็นบาดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้โชคดีปีใหม่นี้นะครับผม มีความสุขมากนะครับ ครับสวัสดีครับผม